สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วจ้า สาวชาวสวนมาอีกแล้ว มาพร้อมกับความอร่อยค่ะ วันนี้พี่ชื่นจะมาแกง ขึ้นต้นว่าต้องขึ้นหัวข้อว่าแกงผัก ผักจริงๆเลยวันนี้ผัก 6-7 อย่างเลยค่ะ ก็จะ มีกล้วยดิบนะคะ นี่กล้วยดิบพี่ชื่นเอาเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะว่าให้เขาสุกไวขึ้นนะคะ แล้วก็มีแฟง ฟักใบเตยพี่ชื่นเรียกว่าฟักใบเตยนะคะ ของเป็นของทางเหนือค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือพวง มีผักไชยา มีพริกชี้ฟ้า มีใบกะเพราป่า มีใบยี่หร่า แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ และเด็ดสุดก็คือนี่ค่ะพี่ชื่นจะใส่ มะกรูดน้อยๆไปหน่อยนะคะเนี่ย มะกรูดน้อยๆพี่ชื่นจะบีบไปให้เขาหอมหอมผิวหอมอะไรนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะเนี่ยใส่ไปทั้งอย่างนี้แล้วแต่พี่ชื่นเอาลูกอ่อนมานะคะเนี่ย นี่ค่ะเอาเม็ดออกไปหมดแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวพอสุกแล้วเดี๋ยวพี่ชื่นจะกิน <laughs> ให้มันขมๆซ่าๆภายในปากเรานะคะ คืออันนี้มันเป็นของที่กินได้หมดเลยนะคะพี่ชื่นจะทำแบบว่าเป็นของที่กินได้หมดเลยค่ะแล้วก็พี่ชื่นในเนื้อสัตว์พี่ชื่นจะใส่อะไร เนื้อสัตว์ที่พี่ชื่นเดี๋ยวขอเคลียร์คิวแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ เนื้อสัตว์พี่ชื่นก็จะมีไอ้นั้น มีอะไรนะ มีหมูสามชั้น แล้วก็มีปลากระป๋องที่พี่ชื่นใส่ปลากระป๋องไปด้วยพี่ชื่นอยากให้น้ำแกงเขาหอมๆนะคะ ในน้ำแกงก็จะมีกุ้งแห้ง มีเห็ดหอมที่เหมือนเป็นน้ำซุปเรานะคะเนี่ยค่ะพี่ชื่นก็จะใส่ไปแบบใส่ครบเอาวันนี้ใส่ครบเลยนะคะเนี่ย ก็จะเดือดน่ากินเลยล่ะเดี๋ยววันนี้พี่ชื่นก็จะ คือเขาเดือดได้ที่แต่อย่าไปใส่น้ำปลานะคะเพราะว่าพี่ชื่นจะใส่ซอสหอยไปหน่อยเพื่อให้น้ำแกงเขาเข้มข้นนะคะเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะตัดน้ำตาล ลงไปหน่อยเนาะอันนี้เป็นน้ำเชื่อมที่พี่ชื่นทำไว้นะคะนี่ค่ะ ก็ประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พี่ชื่นก็จะใส่เนื้อปลากระป๋องไปเอาแต่เนื้อนะคะปลากระป๋องนี่เราก็จะใช้อย่างดีหน่อยพี่ชื่นจะซื้อแบบนี้มาเลยก็กระป๋องนึงก็จะมีอยู่3 ชิ้นนะคะ เพื่อให้น้ำแกงเขาเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วพอถ้าเราอยากทานเนื้อปลาก็ได้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แต่พี่ชื่นไม่ใส่ในไอ้นั้นนะคะ ไม่ใส่อะไรนะ ไม่ใส่ น้ำซอสของปลากระป๋องไปนะเพราะก็จะเป็น ซอสมะเขือเทศใช่ไหมคะพี่ชื่นกลัวมันจะเสียรสนะคะนี่ค่ะ น้ำแกงพี่ชื่นก็จะเข้มข้นเลยนะคะ ในนี้ก็จะมีเห็ดหอมมีกุ้งแห้งนี่ค่ะเห็ดหอมพี่ชื่นก็ใส่รวมไปเลย แต่ต้องเคี่ยวน้ำแกงให้ได้ที่เนี่ยค่ะนี่ของเขาของพี่ชื่นจะข้นแบบ เอากินแบบว่า จัดหนักจัดเต็มกันอีกวันนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นไอ้ ขยับอันนี้เคลียร์นะ อันนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ชื่นทำหก นี่ค่ะ พี่ชื่นก็จะปล่อยไฟแรงเลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะเดือดแบบน่ากินเลยนะเอาปล่อยไฟแรงไปเลยค่ะ แล้วก็พี่ชื่นก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ เนี่ย ไม่ต้องมีความปานีแล้วเนี่ยเอาแบบขิกนะคะนี่ค่ะ ผักสมุนไพรเนาะปีใหม่มานี่โอ้โหมีแต่ ไปฉลองปีใหม่ทานแต่เนื้อสัตว์ไม่ไหวแล้วอึดอัดท้องไปหมดเนาะลองมาดูบ้านพี่ชื่นสิ โอ้พี่ชื่นพี่ชื่นแกงผักให้หนูกินหน่อยหนูชอบกินแกงผักของพี่ชื่นจังเลยนี่ค่ะพี่ชื่นขึ้นหัวข้อว่าแกงผักนะคะ แกงผักจริงๆเลยแกงผักแบบน้ำคลุกคลิก คลุกคลิกเลยแล้วพี่ชื่นจะเอาผักกรอบๆเลยนะคะกล้วยนี่ก็จะให้มันเข้ากรอบๆให้เหนียวๆนะกล้วยนี่เอาที่ว่าข้างในเขาจะเป็น ที่เป็นอะไรนะเหมือนจะสุกนิดๆอ่ะ เหมือนจะออกเหลืองๆแล้วนะคะเนี่ยแล้วพี่ชื่นเอาทั้งเปลือกเลยนะคะกล้วยนี้ไม่ต้องเอาเปลือก ไม่ต้องหั่นเปลือกทิ้งนะคะเราก็สไลด์ออกเหมือนเราปอกมะม่วงนะคะให้ติดเปลือกมั่งติดเนื้อกล้วยมั่งมันทำให้อร่อยนะคะ ตอนที่ว่าเราทำกล้วยนี่เราก็จะ ใส่ในจะปอกพี่ชื่นจะปอกในน้ำเกลือเลยนะคะ หรือไม่ถ้าไม่นั่นก็บีบมะนาวไปหน่อยก็ได้หรือใช้น้ำส้มก็ได้คือถ้าเราก็อยากให้เขา ขาวๆหน่อยนะคะเนี่ย แฟงนี่เป็นไอ้แฟงน้ำเต้าที่พี่ชื่นเอามาจากเหนือนะคะพี่ชื่นเรียกแฟงน้ำเต้าเนาะแต่ทางเหนือเขาก็จะเรียกแฟงใบเตย เขาเนื้อเขาจะแข็งกรอบเลยนะคะพี่ชื่นลองกินดูแล้วอร่อย อร่อยนี่ค่ะของพี่ชื่นก็จะมีประมาณนี้นะคะเนี่ยแบบคือทำไม่ยากนะคะแต่ข้อสำคัญคือเราต้องเคี่ยวน้ำซุปน้ำแกงให้หอมนะคะ ให้หอมเนาะเนี่ย เดี๋ยวพี่ชื่นก็จะ จบเลยนะคะนี่ค่ะ นี่เป็นอะไรที่น่ากินมากเลยค่ะวันนี้ นะคะก็จะมีหอมแดงใส่ไปหน่อยพี่ชื่นจะเป็นคนชอบกัดนะคะเวลาทำแกงป่าพี่ชื่นจะใส่หอมแดงไปแล้วก็จะกัดแล้วเขาก็จะ กรุบกรุบซ่าๆกรุบกรุบอยู่ในปากเรานะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นก็จะ ปิดแก๊สเลยนะคะนี่ค่ะเป็นอะไรที่อีกเมนูหนึ่งนะคะง่ายๆง่ายๆแล้วก็ดีต่อสุขภาพเลยค่ะรับรองว่าอร่อยค่ะ ต้องอร่อยแน่เลยเดี๋ยวพี่ชื่นจะ เคลียร์จานแป๊บหนึ่งนะ ตอนแรกพี่ชื่นก็ว่าจะไม่ใส่อะไรอ่ะไม่ใส่จานนะเดี๋ยวพี่ชื่นจะใส่เป็นไอ้นี้ ชามอันนี้แทน แต่ก่อนนะคะพี่ชื่นเคลียร์แป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวก็ให้ดูกันมั่งเนาะวันนี้ <laughs> ให้ดูเปลี่ยนชามมั่ง เปลี่ยนชามมั่งเบื่อแล้วชามอันนั้นอ่ะอันนี้มั่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชามที่แบบที่เราก็เอาไว้ใส่ อะไรที่แบบมัน เดี๋ยวพี่ชื่นก็จะเทลงไปนะอย่าขายหน้านะ <laughs> ห้ามขายหน้านะนี่ค่ะเทลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ พอดีไหมพอดีไหม โอ้ยพอดีพอดีครับพอดีครับโอ้ขอบคุณมากอย่างก็ตวงไว้เลยนะคะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก เหมือนตวงไว้เลยดูสินะ น่ากินมากเลยน่ากินสุดๆเลยค่ะฝากไปด้วยนะคะอีกหนึ่งเมนูรับรองอร่อยแน่เลยค่ะ ไม่อร่อยแน่อร่อยมากๆเลยค่ะมันจะหอมปลากระป๋องหอมพริกหอมผักสมุนไพรที่พี่ชื่นใส่ไปในนี้นะคะ แล้วก็จะมีลูกมะกรูดน้อยๆตามลงไปลูกหนึ่ง เดี๋ยวพี่ชื่นจะกินอะลูกมะกรูดนั้นให้มันซ่าๆอยู่ในปาก ถ้าลูกมะกรูดในนี้เราก็จะนึกถึงว่าเป็นแกงเทโพเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็พี่ชื่นจะตามด้วยใบยี่หร่าใบยี่หร่ามาแต่งหน้าหน่อยเนาะ ความสวย <laughs> ความสวยต้องมีให้เธออยู่แล้ว นี่ค่ะ ฝากไว้ได้ด้วยนะคะ รับรองอร่อยค่ะ ลองทำทานดูนะคะลองเคลียร์ของในตู้นะของในตู้เราเนี่ยมีค่ามากมายเลยนะคะโอ้โหลองเคลียร์เป็นร้อยอ่ะพี่ชื่นเคยนะขนาดบ้านพี่ชื่นเป็นบ้านสวนนะพี่ชื่นก็ยังแบบบางทีต้องทิ้งอ่ะ บางทีอย่างมะเขือพวงพี่ชื่นเก็บมาไว้นี่มันไม่เก็บมันก็จะแก่ใช่ไหมเก็บมาก็ไม่ได้ทำอะไรกินต้องทิ้งอ่ะ นี่ค่ะพอทิ้งแล้วก็เสียดายนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งเมนูค่ะรับรองอร่อยค่ะชามนี้อร่อยแน่เลยค่ะ จะเป็นน้ำแกงหอมๆนะคะ แล้วก็มีปลากระป๋องใส่ไปแล้วมีสามชั้นสามชั้นพี่ชื่นก็ขอ2 ชั่วโมงพี่ชื่นจะเคี่ยวน้ำแกง2 ชั่วโมงค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รับรองอร่อยค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ